จะได้ป่าวะจะได้ป่าวะ เสร็จไปเสร็จไปเฮ้ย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  ล่วงดิฉันโลเหรอเนี่ยหุ่นแบบบางๆเว้ยได้ปืนแรงๆผมว่ามันโอเค มันโอเคไปแหละเอาจริงเนาะใช่ไหมล่ะ Raptor ครับ แต่ว่าบางทีเราเวลาเรายิงสวนศัตรูไปอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะเพราะว่าเราบางจริงๆ กลางอากาศป่ะแต่กลางอากาศ สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูใบฮูลิงปืนลำโพงฮ่า คือใบฮูลิงน้องแมวน้อยหน้าดำของเรานี่เอง แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเสือหยก ใช่ป่าวะ <laughs> โดยใช้ Screamer ครับผมอยู่ที่เลเวล 12 Mark 2 ทั้งคู่เลย เป็นตัวธรรมดานะ damage อยู่ที่ 1476 ครับผม reload 1.2 วินาทีต่อชุดอะและโมดูลที่จะใช้ก็จะเน้นความเร็วนิดนึง MU Amplify 2 อันครับผมเชิงรุกก็จะเป็น Phase Shift ครับ โดรนก็จะเน้นความเร็วสำหรับนักบินนะผมเลือกใช้คนนี้ครับผมลีวาฮิคคอกเวลาเจ้าลิงเนี่ยใช้ skill ก็จะสามารถเปิดควอนตัมเรดาร์ลิงด้วยการหายตัวมาเราเห็นเขา แต่ถ้าเกิดเขาใช้เขาก็เห็นเราเหมือนกัน <laughs> ไปครับเพื่อนไปดูดีกว่าว่าเจ้าใบฮู้ลิงที่ใช้ปืน Screamer ปืนลำโพง 500 เนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย ไปครับ เราซิ่งด้วย speed สูงสุดที่เรามี และเราจะโดนดูนไหมเนี่ย จัดไปครับ เฮ้ยคูลีว้าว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  ไม่รอด Demon ไม่รอดว่ะ มา เสร็จครับ เฮ้ยเฮ้ยคริซี่เหรอ แหมโดน <laughs> ปืนแรงอาจ้า ปืนเราแรงนะ corner shoot ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยโดดอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย Devil เหรอ จัดไปดีครับ อีกทีนึง อีกทีนึง ติด Last Stand ยัง เอานั่นไงนั่นหายตัวก่อน หายตัวก่อน ปะโถ เร็วเร็วเร็วบับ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 ไปไปไป เสร็จครับผม โอเค เฮ้ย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 ดูน นั่นไงยานแม่ลงไปครับ มาจ้า เฮ้ย หายตัวว่ะ ปึ๊บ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 โอ้ อะไรกันวะ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกัน เฮ้ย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 หายตัว โอ้โห คอนดอร์ครับ ไม่ได้ดิ ไม่ได้ดิ อย่าแหลกดิ อย่าแหลกดิ 3 2 1ครับหลบก่อน นั่นไง นี่ไง เอาลำโพงไปกินก็ไล่กันไปครับโว้โว้โว้แพ้ครับ หายตัว หายตัว 3 2 1 เอาลำโพงไปกินไป หายตัวกันครับ เรียบร้อย โอ้โห เนี่ยหุ่นแบบบางๆเว้ยได้ปืนแรงๆผมว่ามันโอเค มันโอเคไปแหละเอาจริงเนาะใช่ไหมล่ะ Raptor ครับ แต่ว่าบางทีเราเวลาเรายิงสวนศัตรูไปอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะเพราะว่าเราบางจริงๆกลางอากาศป่ะแต่กลางอากาศกลางอากาศครับเฮ้ยอย่าลั่นดิ ยานแม่ลงไป โอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันซิ่งมากมากอ่ะ เฮ้ยลิงครับ นี่ไงนี่ไง ยานแม่ขยี้ไปครับ เสร็จเสร็จเสร็จ โอ้โห เล้าใจเล้าใจมีอีกนะเหลืออีก4คนนะเฮ้ยงูครับ เสร็จวะล่วงเดี๋ยววิ่งดีเจนกันไปครับ ตัวนี้อะไรอีเทอร์เหรอ ดูดิดูดิ โห บุบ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 ไปครับผม จัดไหมจัดไหม เรียบร้อย Titan Slayer ครับ ว้าวนั่นไง Raptor ครับ Raptor ครับ Raptor ครับ โอ้โหจบก่อนเฮ้ยลิงเปิดเอาเสา work ว่ะคือผมก็ไม่ได้เล่นลิงนานนะ ถือว่าจริงๆไอ้ลิงมันก็เป็นตัววิ่งเสาแหละเนาะเราเอามาเป็นตัวลุยด้วย <laughs> มันบางมาก โอเคครับผมเนี่ย10 kill 4 เสา3.5 ล้านด้วยลิงลำโพงครับผมว้าว ยึดครองครับผมเราเปิดด้วยน้องลิงก่อนเลยนี่อย่างซิ่งครับ โอ้โหแล้วคือแบบ มันหายตัวแป๊บเดียวเองอะตอนนี้นะ อ้าวหูมังกรมาถึงพร้อมกันเลยเหรอ เร็วมากเลยอะอะไร โอ้ย เราก็ต่างคนต่างระแวงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Raptor ครับ จัดไปดิ โอ้โห เข้าเนื้อเราเยอะมากอ่ะ มันมายังอ่ะ นั่นไงมาแล้วครับ อ๋อมันโดดอยู่กับที่อยู่ เหมือนว่าจะโดดหนีไง เฮ้ย ลิงครับลิงต้องโดนว่ะต้องโดนว่ะเฮ้ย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  เสร็จไปก่อนแล้วเสร็จก่อนเลยเสร็จก่อน ขอเสาก่อน ว้าว ตกใจหมดวินอยู่ข้างบนหัว ว้าวตัวนี้ครับ อะไรอ่ะ ไซเรนเหรอล่วงไปดีครับล่วงไปดีครับ ว้าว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 หายตัวก่อน phase shift ก่อนโอ้โหปืนโค้งด้วยนะ เดี๋ยวหายตัวครับ เสร็จไปเสร็จไปโอเค ตัวไหนอีกตัวไหนอีกอายานแม่ลงไปครับอยู่กัน 2-3 คนเนี่ยปึ๊บ ขยี้ต่อขยี้ขยี้ แน่ อะไรอะไร <laughs> ลาวนาให้เลเวนแนนดิ โอเคครับผมเราแอบก่อนเรายิงได้นะเรายิงได้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนู้นแพะมาอีก โอ้โห เดี๋ยวก่อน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 นะแพ้นะแพ้นะฮะ นะอะไรกันแพ้ คอนเนอร์ชูดไปครับ เสร็จโอเค วู้ เฮ้ยไม่ได้หิวเลือดเลยว่ะ ว้าวตาทิพย์ด้วยสวยแล้วสวยแล้วเร็วหมุนหมุนหมุนล่อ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 นไปล่อนไปล่อนไป โอเค นานไง เฮ้ยมาอีกมาอีกไป โดนยิงไป เสร็จครับผม ถอยแล้วถอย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  โอ้โหฝั่งนู้นเลยครับ ว้าวเฮ้ยฝั่งนี้ด้วยเหรอไม่ใช่เพื่อนเรายิงอะไรเนี่ยมันก็ระแวงปะวะเฮ้ยจะดันดิ ปาไปครับ โอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ยสกายรอสมา หายตัวด้วยนะหายตัวด้วยนะ โอเค เฮ้ยเข้าดี เข้าดี มา ไฟกัน ฮันแน่ โอ้ โห ไททันเลยไปแล้ว <laughs> ทรูชดออีกโอ้โห อะไรกันวะเนี่ย โอ้ยเยอะแยะไปหมดเว้ย ไว้ติดกิ้วกิ้วโอ้โหแดดมาแล้วแดดมาแล้ว แอบก่อนครับ 4 3 2เร็ว1มันมาแล้ว หายตัว <laughs> ไอ้นู่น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 ครับ โอเคเราแอบไปก่อนครับผม เอาเสาก่อน จะได้ป่าวะจะได้ป่าวะ เสร็จไปเสร็จไปเฮ้ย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  ล่วงดิฉันโลเหรอฉันโลเหรอฉันโลเหรอ เดี๋ยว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 คอนดอว่ะคอนดอว่ะ แอบครับ โอ้โหว้าวว้าวมาป่ะล่ะมาป่ะล่ะโอ้โหโดนโดนโดนบ้างแล้วโดนบ้างแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง เสร็จไปเสร็จไป วู้ มายังคอนเนอร์ชุดไปครับ หูหูเขาเนื้อเราเยอะ นี่นี่โดนเพื่อนเราเฮ้ยเสาบ้านเราว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพื่อนใจเย็นไปแล้วไปแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมอนมาแล้ว หายตัวลาวนาเด้ จัดไปครับ อาโชอาโช เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด <laughs> 2 วิเอง ไปครับผมค่อยๆไป ลุยกันลุยกันอ้าวอ้าวเดี๋ยวกันนะ เฮ้ยไททันเหรอไททันเหรอลุกเลยลุกดิ นั่นไง ยานแม่ลงไปครับแหมเสียดายมันหายตัวก่อนนะ แต่ติดล้านไงกึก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  ขยี้ด้วยนี่ ไปครับผม skill เราจะมาแล้ว คิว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  โดนไปดิครับโดนไปดิครับ เซ Titan Slayer ไปครับผม อินทราเหรออุ้ยอุ้ยลุกว่ะ อุ้ยอุ้ยปืนลั่น ทำไมมันเมาส์ค้างอย่างนี้ก็ไม่รู้อ่ะจัดไปครับ โอ้โหนั่นไงนั่นไง หูซิ่งมากซิ่งมากมันเหินเหิน โอ้ยจบเลย <laughs> เฮ้ยลิงตัวเดียวลิงตัวเดียวครับ มาดูสกอร์สักหน่อยสิว่าลิงลำโพง นุ่มๆนิ่มๆเนี่ย <laughs> มันจะทำสกอร์ไปได้สักเท่าไหร่ครับผม ตอนนี้โอ้ยที่1เลยครับนี่เลย6,400,000ครับผม11 kill 5 เสาว้าว ลิงครับหูอินทราเลยเหรอ น่ามา โอ้โห มาดิครับมาดิครับหายตัวก่อนไม่ไหววะเฮ้ย ทำไมมันโหดร้ายเช่นนี้วะเนี่ยวันนี้ หายตัวหายตัว ว้าว ว้าว เสร็จไปครับผม ตึงตึงนะตึงนะ น่าลิงอีก โอ้ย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 เร็ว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  หายตัวก่อน ไม่ไหวว่ะ เสร็จไปครับผมยานแม่ลงไปมา ดู เสร็จโอ้ย เลือดทั้งหมดอ่ะก็คือไม่มีโมดูลฮิวเลือดด้วยไง ไปครับลุยกันต่อเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีดูเนี่ยเหรอเดี๋ยวไอ้นี่อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยจัดไปดิ อือหือ เฮ้ย10 วินาทีว่ะ เขาหายตัวไปแล้ว ว้ายว้าวว้าวว้าวไอ้นี่เกิดไอ้นี่เกิดครับมังกรครับ โอ้ยจะหมดจะหมดเลือดจะหมดว่ะอุ้ย สวยแล้วสวยแล้ว ไอ้นู่นก่อนเลยครับไอ้นู่นก่อนเลยครับไปดิไปดิเร็ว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 เสร็จล่วงล่วง <laughs> รอด demon รอด โอ้มีคนเกิดปะ โอเคปลอดภัยครับเฮ้ย เหมือนเขาจะตกลาวานะจ๊ะ <laughs> เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งไอ้นี่อะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ยเฮ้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 ย ต้องโดนดิครับเรียบร้อย ว้าว ลิงอีกลิงเยอะใช่ตอนนี้ลิงเยอะมาก แอบก่อนจ้ะ2 1เหยียบเสาไว้ครับ เรียบร้อยไปนี่ไอ้นี่ไอ้นี่ติดล้านแล้วเกิดป่ะเกิดป่ะอยู่ไหนอีก อยู่ไหนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ยมีเกิดที่เสาได้ เรียบร้อยไปครับลูชาดอครับ reflector ครับไม่ได้ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนรอก่อนรอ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  หมดแล้วก็ต้องจัดดิวู้ ยานแม่ไปก่อนครับ เศษครับผม assist ไป อุ้ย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 อย่าเพิ่ง โอ้ย slow ก่อน slow เลย slow เลย นี่ไงนี่ไงจัดไปดิ เรียบร้อยป่ะเรียบร้อยป่ะโดนไฟ slow เข้าไปโอ้โหเกือบแย่เลยว่ะ เรียบร้อยครับคิวไป วู้ฮู้เอาเสาด้วย เยี่ยมเฉียบ ว้าว คือลิงก์มันก็มันดี <laughs> กล้ามาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมันก็แรงเหมือนเป็นปืนลำโพง <laughs> มันก็ปืนลำโพงเปล่าวะใช่ป่ะปืนลำโพง500เมตรครับผมอาจจะแบบ reload 1.2 วินาทีต่อชุดอ่ะพอเรายิงจนมัน reload แล้วใช่ไหมพอเรายิงจนมันหมดแล้วอ่ะมันก็ยิงที่ค่อนข้างที่จะช้านะครับผมแต่ว่า ผมว่านะคือเรายิงระยะ 400-500 เมตรมันก็ยังเข้าเยอะมาก ซึ่งดูการกระจายของมันแทบจะไม่กระจายเลยยิงไกลๆเนี่ย เข้าเน้นๆเลยครับผมส่วนตัวผมว่ามันไม่น่าจะอนาคตยืนยาว เหมือนคอนดอร์อะแรงขนาดนั้นอะแรงเวอร์จนแบบ เฮ้ยมันต้องโดน nerf แน่นอน <laughs> แรงแบบต้องโดน nerf แน่นอนลำโพงตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมอาจจะเพิ่มการกระจายตอนที่มันอยู่ไกลๆก็ได้นะ damage อาจจะไม่ต้องลดลงเพื่อแบบ ยิงไกลๆมันก็ยิงเข้าอ่ะเข้าใจป่ะแบบมันต้องกระจายอ่ะบานๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับผมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างและตอนนี้เพื่อนๆยังใช้เจ้าลิงอยู่หรือเปล่าเราใช้กับอาวุธอะไรก็มาคุยกันนะสำหรับวันนี้ผมและลิงน้อยหน้าเขียวขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล